Eagle double G. Da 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 da. Eagle double G. Da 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 da. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty-four when she crept in the back door. Chickens looking.
สวัสดีครับ ผมนายภูริภาคศรีรัตน์ดีจรัสชื่อในวงการช่างบิ๊กบุรีรัมย์
Walk if you down with the set. Take a
ร้านอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
out of town, put it down.
พูดถึงประวัติความเป็นมาของร้านต้องย้อนไปเมื่อตั้งแต่ช่วงสมัยผมเป็นเด็กๆแล้วนะครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบการทำรถมอเตอร์ไซค์มาก รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนี่ผมจะคอยนับเลยว่าอันนี้รุ่นไหน ช่วงนั้นป สาม ถึงป สี่ ผมจำรุ่นรถได้ทุกยี่ห้อครับผม แล้วก็ชอบการแต่งรถมานับตั้งแต่เด็กเป็นต้นมา แล้วก็ความชอบนี้ทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโตมาครับผม โตมาผมก็ชื่นชอบในการแต่งรถมอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจ ไปเข้าร้านแต่งบ้าง แต่งเองบ้างอันไหนพอใส่ได้เราก็เรียนรู้จากช่างลักจำเขาครับ เวลาช่างเขาใส่เขาทำเราก็ดูเข้ามาครับผม ก็มีโอกาสมาเปิดร้าน ผมอายุประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปี ตอนนั้นเปิดคือตัดสินใจเปิดโดยที่ไม่ได้ปรึกษาทางบ้านหรือไม่ได้ขอเงินหยิบยืมจากทางบ้านเลยนะครับ ผมเริ่มการเปิดร้านด้วยอารมณ์วัยรุ่น คืออยากมีร้านตอนนี้ก็ต้องเปิดตอนนี้ ตอนนั้นผมใช้ทุนในการเปิดร้านเพียง ห้าพัน บาทครับผม เราก็ซื้อปั๊มลมมือสองมาตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เป็นค่าเช่าห้อง ในการเปิดร้านครั้งแรกนะครับ ผมไม่ได้เป็นหรือไม่ได้เก่งอะไรเลย ปะยางอ่ะผมยังปะไม่ค่อยเป็นเลย ผมผิดพลาดมานับร้อยครั้ง แต่ผมไม่เคยท้อครับ ในการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ตอนเริ่มแรก เราก็ซ่อมเป็นรถเดิมๆ standard ก่อน จนมาวันหนึ่งมีงานจัดแข่งรถมอไซค์ขึ้นด้วยความที่ผมชื่นชอบเป็นหลักอยู่แล้ว ผมก็ไปดูรถเขาแข่งมอไซค์ทางเรียบกัน สองร้อย เมตร ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่งเราอยากทำเหมือนเขาบ้าง เราอยากให้รถเราไปวิ่งแบบในสนามแบบนั้นบ้าง ก็ทำให้ผมมีแรงผลักดันในการพัฒนางานโชว์งานออกไปให้ลูกค้าเห็นว่าเราก็ทำได้นะ จนมีโอกาสครั้งแรกคือผมได้ทำรถเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นสูบนอน open ในการลงแข่ง และด้วยความพยายามที่เรามีมาในครั้งนั้นทำให้เราประสบความสำเร็จพอสมควร และทำให้หลายๆคนคงจะรู้จักผมกับรถคันนี้เวฟร้อยยี่สิบห้าสูบนอน open ซึ่งรถคันนี้ภายหลังแล้วได้เดินทางไปแข่งประเทศอินโดนีเซีย ก็ยังได้รับรางวัลกลับมา แล้วก็สามารถรับรางวัลที่หนึ่งรุ่น open สองร้อย ซีซี Sonic ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ถามว่ารู้จักกับกล่องไฟ เอ พี ไอ ได้ยังไง กล่องไฟ เอ พี ไอ นี่ผมรู้จักมานานแล้วครับ ด้วยความที่เราชื่นชอบในการแข่งรถชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์แต่ง เราก็จะเห็นหลายๆทีมแข่งเขาใช้กล่องไฟ เอ พี ไอ ตามหน้านิตยสารก็มีว่ากล่องไฟ เอ พี ไอ แบบนี้แบบนี้นะ คุณสมบัติอย่างนี้ มีโอกาสได้รู้จักจริงๆก็เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วครับผม โดยทางทีมงาน เอ พี ไอ ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนร้านมอเตอร์ไซค์ของผมครับผม ตอนนั้นทางทีม เอ พี ไอ เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการจูนกล่อง ให้ความรู้ในเรื่องทัศนคติของการทำการค้า การขยายธุรกิจ โดยทางอาจารย์สวัสดิ์พี่โก เอ พี ไอ ได้มาเปลี่ยนแนวคิดผมมากมายในวันนั้นครับ จนทำให้มีผมในวันนี้ ผมยังจำขึ้นใจนะครับ เป็นช่างอย่างเดียวไม่รวยครับ ต้องเป็นพ่อค้าด้วย รถจักรยานยนต์ทุกวันนี้นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ที่มีระบบสั่งการด้วยกล่อง อี ซี เอ็ม และจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดแทบทั้งสิ้น และจะมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งสวนทางกับจำนวนช่างที่มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องนี้น้อยมาก เพราะว่าช่างแบบเราสมัยก่อนที่เราทำกันก็คือว่าเราใช้หูฟังใช้มือเบิ้ลดูว่ารถเป็นยังไงจับอาการด้วยการคาดเดาจากประสบการณ์ที่เราเจอมา แต่ว่าในเคสของรถหัวฉีดนี้เราไม่สามารถที่จะจับอาการแบบนั้นได้ครับ เราจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่อ่านค่าได้แม่นยำ อ่านค่าได้รวดเร็ว จบงานได้ง่ายทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ถูกทางนะครับ ผมจึงอยากจะนำเสนอให้ช่างได้รู้จักกันกับกล่องด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ครับผม กล่องด็อกเตอร์ เอ พี ไอ เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราวิเคราะห์ปัญหาอ่านค่าการทำงานของกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ ว่าปฏิบัติการยังไง จ่ายน้ำมันยังไง เกิดปัญหาตรงไหน สามารถรีเซ็ตระบบได้ สามารถดูโหมดรถได้ สามารถครอบคลุมระบบการทำงานของรถหัวฉีดได้แทบทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการทำรถหัวฉีดจะคาดเดาอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องมีเครื่องมือครับในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำ ฝากข้อคิดสำหรับน้องๆช่างรุ่นใหม่นะครับ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นมาได้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีทุนทรัพย์ในการประกอบกิจการมากมาย ขอแค่คุณมีใจรักในอาชีพนี้ คุณมีความพยายามที่จะเสาะและแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา มีแรงผลักดันและกระตุ้นพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ความสำเร็จของผมที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมเรียนรู้จากความล้มเหลว ความผิดพลาดที่ผมเจอมาครับ เอามาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง จนทำให้เราสามารถมีทุกวันนี้ได้ครับช่องทางการติดต่อผมนะครับ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์หรือแฟนเพจช่างบิ๊กบุรีรัมย์หรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม เก้า แปด สอง สี่ สาม หรือท่านที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดบุรีรัมย์หรือในตัวเมืองบุรีรัมย์สามารถมาได้ที่ร้านเลยนะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ร้านอยู่ตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยางครับผมสวัสดีครับ
For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, Hey.